จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่เราพานั่งเรืออ้อมแหลมแล้วก็มาขึ้นต่อรถแทรกเตอร์ ตามที่เราเห็นนะ คลิปนี้ก็จะนำมาชมบรรยากาศของ พื้นที่ในฝั่งไร่เลตะวันออกครับ ไร่เลตะวันออกนั้น ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่ค่อยได้มีหาดสวยงามนะครับ แต่ว่ามีภูเขาหินขนาดใหญ่ เป็นภูเขาหินปูนครับ แล้วก็มีท่าเรือ ยื่นยาวออกไป กลางอ่าวแล้วก็เป็นจุดเทียบเรือของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังหาดไร่เลนี่แหละครับ ใครจะไปไร่เลตะวันตกก็คือที่ที่เป็นชายหาดยาวสวยๆเนี่ย ก็ต้องมาขึ้นเรือที่ฝั่งนี้แหละครับ ใครมาถึงฝั่งนี้แล้วก็ต้องบอกว่า ภูมิประเทศก็ดูแปลกหูแปลกตา ไม่เหมือนฝั่ง ชายฝั่งทั่วไปนะครับ ก็มีลักษณะของภูเขาหินปูนขนาบทั้งสองฝั่ง เป็นภูเขาสูงตอนผมมาถึงนี่ก็ มีคน ปีนเขากันอยู่เต็มแล้วครับเป็นชาวต่างชาติจะเป็นส่วนใหญ่ ภาพที่เห็นนี่ก็จะเป็นท่าเรือ ที่ทอดยาว นะแล้วก็ มีภูเขา โอบล้อมอยู่ทั้งสองฝั่ง นะก็มีการจัดทริป ปีนเขาของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ บรรยากาศในพื้นที่ฝั่งนี้เมื่อขึ้นฝั่งแล้วก็จะมีเส้นทาง นำไปสู่รีสอร์ทต่างๆ ที่อยู่บริเวณโดยรอบ ก็ขนาบข้างไว้โดยทะเลทั้งสองฝั่งทั้งไร่เลตะวันตก แล้วก็ไร่เลตะวันออก ไร่เลตะวันตกนี่แหละครับคือ พื้นที่ที่เข้าไปดูพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็เป็นฝั่งที่สวยที่สุด ส่วนฝั่งตะวันออกที่เราเห็นกันอยู่นี้ ก็มีมุมถ่ายภาพให้เห็นสวยงามอยู่พอสมควร แต่ว่าเป็นด้านที่ไม่ได้นิยมสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ